สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะคะ ก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็คือโครงการผู้ว่าพาไปยามครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะเป็นกิจกรรมสับปะรดแปลงใหญ่ฉ่ำหวาน ยกระดับมาตรฐานการผลิตเพิ่มคุณภาพชีวิตเกษตรกรค่ะ แล้ววันนี้เรามีกิจกรรมนะคะที่จะนำทุกท่านไปเยี่ยมชมจะมีอะไรกันบ้างไปติดตามกันค่ะ เราอยู่กันที่แปลงใหญ่สับปะรดตำบลหนองปลาปากนะคะ แล้วก็สับปะรดอำเภอศรีเชียงใหม่ของจังหวัดหนองคายนะคะ เป็นสับปะรดที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีรสชาติฉ่ำหวานแล้วก็มี ลักษณะที่โดดเด่นนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดงานโครงการผู้ว่าพาไปยามครั้งที่ สี่ ภายใต้กิจกรรม สับปะรดแปลงใหญ่ฉ่ำหวาน ยกระดับมาตรฐานการผลิต เพิ่มคุณภาพชีวิตเกษตรกร ซึ่งจัดขึ้นที่แปลงใหญ่สับปะรดตำบลหนองปลาปาก บ้านจำปาทอง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย กิจกรรมภายในงาน เชิญเยี่ยมชมนิทรรศการความเป็นมาของแปลงใหญ่ ในการลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาด การจัดจำหน่ายสินค้าของกลุ่มเกษตรกร Young Smart Farmer และผลิตภัณฑ์แปรรูป ซึ่งจัดทำโดยกลุ่มเกษตรกร แปลงใหญ่สับปะรดตำบลหนองปลาปาก จากนั้นนำทุกท่านดำเนินกิจกรรมตัดสับปะรดในแปลง ปลูกสับปะรดในแปลง กิจกรรมกวนสับปะรด คุกกี้สับปะรด สับปะรดอบกรอบ แยมสับปะรด น้ำยาล้างจาน และสบู่สับปะรด และขายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสับปะรดในตลาดออนไลน์ ผ่านเพจเกษตรกรผู้ผลิตพบผู้บริโภค จัดโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย และเดินเยี่ยมชมให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรและผู้ประกอบการในการจัดจำหน่ายสับปะรดผลสดและสับปะรดแปรรูปจากกลุ่มสับปะรดแปลงใหญ่ตำบลหนองปลาปากค่ะ
โครงการผู้ว่าพาไปยามเป็นโครงการที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานภาคีเครือข่ายในจังหวัดหนองคายร่วมกันนะครับดำเนินโครงการทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่ที่จะเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจของผู้บริหารในระดับจังหวัดก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับลักษณะของโครงการก็คือการไปเยี่ยมยามถามข่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับสื่อมวลชนนะครับซึ่งในการลงไปเยี่ยมยามถามข่าวนี้ก็จะไปดูโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับนโยบายของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือว่าจะเป็นนโยบายของทางจังหวัดนะครับรวมทั้งส่วนที่เป็นการดำเนินการของพี่น้องเกษตรกรเองนะครับซึ่งจากการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมานี้ก็ สามารถที่จะสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจ ในการดำเนินงานต่างๆโครงการต่างๆของของรัฐบาลได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งโครงการนี้ก็จะได้ดำเนินการต่อไปในปีต่อๆไปครับ